สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ เห็นบ่พี่น้องคะ มาตรงนี้นะคะ มาตรงเพิ่น ชาวสวนนะคะ ที่เพิ่นปลูกผักนะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ได้นะคะ ได้ไถนะคะ ได้ไถที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เพิ่นก็จะเฮ็ดอีกหลายรอบอยู่พี่น้องคะ ยังบ่ทันได้แล้วง่าย หม่องนี้นะคะ ของปีที่แล้วเพิ่นปลูกอันนั้นเด้อค่ะเด้อ ปลูกกระเทียมใหญ่ของฝรั่งนะคะ หรือว่าเป็นหอมนะคะ ลางคนลางท่านเพิ่นก็กินนำอันตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่กลิ่นเพิ่นก็จะออกนะคะ เห็นบ่ เพิ่นไถเรียบง่ายนะคะ เขาเอิ้นอีหยัง โรงงานสลัดพี่น้องค่ะ หม่องนี้ค่ะ เพิ่นจะปลูกสลัด เพิ่นจะปลูกนั่นปลูกนี่นะคะ <laughs> เพิ่นพาหมามาย่าง หมาเพิ่นก็แนมเบิ่ง Pad Thai เด้พี่น้องนะ เพิ่นย่างอยู่ฝั่งทางพุ้นเนาะ Pad Thai ก็สิไปทางพุ้นแล้วค่ะ แต่รอให้เพิ่นไป เพิ่นก็คงจะสงสัย Pad Thai อะนะ อีนางนี่มันเฮ็ดหยังน้อ หมาเพิ่นสงสัยเด้อพี่น้อง เพิ่นก็ยังแนมอยู่ซั่นล่ะค่ะ น่ะเห็นบ่ พุ้นน่ะ <laughs> แนมนะคะ เฮ้ย เย็นอยู่เด้อพี่น้องค่ะ อย่าว่าอุ่นเด้อ เย็นนะคะ ไม่ใช่ว่าอากาศเห็นมีแดดจั่งซี้ จะอันบ่หนาวเด้อค่ะเด้อ หม่องนี้นะคะ จะขับรถมาบ่ได้เด้อพี่น้อง ต้องปั่นจักรยานมาแค่นั้นนะคะ เพราะว่าเพิ่นจะบ่ให้รถนะคะ ยนต์ทางอื่นเข้าเนาะพี่น้องเนาะ นอกจากเพิ่นเฮ็ดเองนะคะ พนักงานเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่นะคะ เพิ่นจะบ่ได้ให้ผู้ใดมาง่ายๆเด้อพี่น้องค่ะ อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ ต้องจักรยานนะคะ สำหรับคนย่างออกกำลังกาย เพิ่นจั่งจะมาได้นะคะ ตรงจุดนี้ เนี่ยค่ะ เพิ่นไถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ Pad Thai ก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะ ข้างล่างนั่นก็มีนะคะ Pad Thai สิย่างออกกำลังกายแถบนี้แล้วพี่น้องนะ <laughs> หมาเพิ่นสงสัยเด้อพี่น้อง สงสัย Pad Thai อีนางนี่มันเฮ็ดหยังเนาะ หนาวหนาวเด้อพี่น้องค่ะ ย่างมาข้างล่างนั่นก็จะเป็นสวนนะพี่น้องเนาะ เป็นฟาร์ม แล้วก็มีเป็นนั่นๆนะคะ ตอนนี้ยังแนมได้แน่อยู่ ยังแนมได้อยู่นะคะ หมู่บ้านน้อยๆนะพี่น้อง อยู่ทางล่าง อยู่หม่องโขดหินนะคะ อยู่หม่องป่า เนี่ยค่ะ ก็จะมีหม่องที่ให้ย่างเล่นนะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นหมู่บ้านน้อยๆนะคะ เป็นหมู่บ้านของอันชื่อสตีลีนะคะพี่น้องนะคะ เป็นหมู่บ้านน้อยๆ เพิ่นก็มีห้องมีหยังให้พักอยู่พี่น้องนะคะ มานะคะ มาเยี่ยมมายามนะคะ ย่างเล่นเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ ย่างเล่นย่างหัว พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ย่างออกกำลังกายจักคราวนะคะ แต่ก็คือถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำนะพี่น้องนะ มาตรงฟาร์มนะคะ เพิ่นเฮ็ดสลัดเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่าเด้อค่ะเด้อ หม่องนี้เพิ่นก็รับพนักงานเด้อค่ะพี่น้อง แต่เพิ่นได้ค่าแรงเพิ่นจะถูกนะคะ ถูกมาก 1 ชั่วโมงนะคะ Pad Thai เบิ่งนะคะ ว่าเพิ่นสิขับรถไปไส เพิ่นเป็นพนักงานอยู่ในนี้นะพี่น้องนะ เป็นพนักงานเฮ็ดงานอยู่ในนี้ เพิ่นก็สามารถขับรถได้นะพี่น้อง Pad Thai ก็เลยแนมเบิ่งซื่อๆนะคะ ว่าเพิ่นเนี่ยย่างเลาะป่านะพี่น้อง ข้างล่างก็เป็นป่าเป็นแม่น้ำนะ ค่ะ นั่น ใบกระเทียมขึ้นหลายๆเด้อพี่น้อง ช่วงนี้นะ แต่ Pad Thai ก็บ่เคยมาเอานะคะ ใบกระเทียมนะคะ บ่ได้ย่างมาเอาปานใดนะคะ เพราะว่าอยู่แถบพุ้นมันก็กินบ่หลายอะพี่น้อง <laughs> บ่ได้จำเป็นสิจะมาเอาไกลปานนี้นะคะ แต่หม่องนี้คันหน้าร้อนก็บ่เป็นตาย่างพี่น้อง บักเห็บหลาย บักเห็บนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นจะมีทางให้ย่างลัดนะ นี่ค่ะ ย่างลงไปนี้ นี่ค่ะ มีบันไดให้ย่างนะคะ นี่ บันไดให้พี่ให้น้องย่างลงไปพู้นค่ะ หมู่บ้านสตรีลีพู้น เห็นทางออดๆออดๆไปบ่พี่น้องคะ นู่นนะคะ เพิ่นเฮ็ดงามอยู่เด้อค่ะ อย่าว่ากันนะคะ เป็นตาย่างออกกำลังกายอยู่นะคะ แต่หน้าร้อนนะ ร้อนคักๆเลยแหละพี่น้องคะ ร้อนจนโตดำเมี่ยมเลยแหละ คันเป็นบ้านเฮานะ แต่มื้อนี้ Pad Thai ปั่นจักรยานย่างมานะพี่น้อง ปั่นจักรยานมาแล้วก็ย่างมาเลาะว่า อันป่าสลัดนี่ หม่องชาวสวน หม่องเพิ่นเคยเฮ็ดผักสลัดขายเนี่ย เพิ่นเฮ็ดอิหยังไปนะคะ เพราะว่าหิมะมันก็เริ่มสิหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะ ก็อยากรู้ว่าเพิ่นปลูกอิหยังไป เพิ่นมีความเคลื่อนไหวอิหยังไป เห็นดอกไม้นะคะ ดอกไม้สีเหลือง นี่ <laughs> หน่อยหนึ่งพี่น้องคะ นี่ สามดอกนะคะ ดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆนะพี่น้องนะ แค่นี้ก็มีความชื่นใจแล้วพี่น้องค่ะ พู้น พู้น แม่น้ำนะคะ พู้นยังแนมเห็นอยู่เด้อพี่น้องค่ะ อุ้ย นกเหยี่ยวนะคะ เพิ่นออกจากต้นไม้ เห็นนำ Pad Thai บ่นะคะ นกเพิ่นหาจับหนูนะพี่น้องค่ะ พู้นไปทางพู้นก็เป็นสวนองุ่นเด้อค่ะเด้อ พู้นย่างไปเรื่อยๆทางพู้นนะคะ เป็นสวนองุ่นนะคะ เป็นสวนองุ่นเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะคะ เอ๊ะ มื้อนี้ Pad Thai ย่างได้หลายเด้อพี่น้องนะ บ่รู้สึกว่าเมื่อยเท่าใด บ่ค่อยเซานะคะ เพิ่นมีความสุข เห็นแดดนะพี่น้องเนาะ Pad Thai ก็เลยย่างได้ไกลนะคะ รู้สึกบ่เซาบ่ปานใดนะคะ อ่ะ พี่น้องคะ พุ้น ได้ยินเสียงนกบ่พี่น้อง เพิ่นก็สิเห็นแดดเนาะ เพิ่นสิบ่หนาว เพิ่นมีความสุข เพิ่นเอิ้นกันนะคะ เธอไปทางพี้ มาทางพี้ มาทางพี้ มีของกินอยู่นะคะ พู้น สองผัวเมียเพิ่นกำลังย่างขึ้นมา พู้น เห็นลิบๆ นะคะ เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีเจ้าค่ะ บ๊ายบาย